พบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark นะครับวันนี้นะครับ Mua Mark อยู่กับจุดชมวิวคิงคองนะครับและตอนนี้กำลังจะสั่งเครื่องดื่มนะครับเพื่อไปชมวิวในบรรยากาศดีๆที่เขาค้อ ตอนแรก Mua Mark คิดว่าจะไม่ได้ลงนะครับแต่สุดท้ายพอเห็นอะไรแปลกๆเฮ้ยมันทำมาจากอะไรเนี่ยก็ยอมจ่ายค่าเข้าครับ40 บาทครับแล้วก็เดินทางเข้ามาครับไอตอนแรกเราก็สงสัยครับเอ๊ะว่ามันทำมาจากอะไรนะครับดูมันเป็นก้อนๆอ่ะอ๋อสรุปคือมันทำจากฟางนะครับก็คือมีทั้งสถานที่ในการท่องเที่ยวการถ่ายรูปนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เด็ดมากๆนะครับก็คือเดินไปตามสะพานเหล็กนะฮะและเดินก็ไปถึงจุดปลายทางโอ้โหผู้ชายคนนั้นแม่งทุ่มเทว่ะมึงนั่งแบบเปียกพื้นนะครับตูดเปียกแล้วก็ถ่ายสาวที่เป็นแฟนของเขาคนนั้นโอ้ช่างน่ารักเหลือเกินนะครับจุดชมวิวตรงจุดนี้นะครับเราจะเห็นโซนที่เป็นกางเต็นท์นะครับรวมไปถึงในเรื่องของโซนที่เราสามารถถ่ายรูปได้นะครับแล้วก็โซนที่เราสามารถเดินเล่นได้นะครับและตรงจุดนี้มองออกไปไกลๆนะครับเราจะเห็นนะครับทิวทัศน์ครบถ้วนเลยแล้วก็เห็นซุปเปอร์แมนนะครับผมซุปเปอร์แมนหน้าตานี่คุ้นมากเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหน้าตาอย่างนี้ซุปเปอร์แมนกูตัวแบนไปหรือเปล่า ตรงจุดนี้เรามองเห็นด้านหลังนะครับก็คือกังหันนะครับและที่บาดใจมากมากคือแบทแมนทำท่าขอภาวนานี่แหละ มีไอรอนแมนนะครับแล้วก็มีฮีโร่ต่างๆนะครับเป็น DC ผสมกับมาเวลจริงๆแล้วต้องตีกันมากกว่านะครับ ก้อนกลมๆที่เราเห็นนี่คือห้องพักนะครับโอ้นาตายาโรมานอฟกูคอยาวโอ้ยน่ากลัวเหลือเกิน ไปครับไปดูกันต่อนะครับตรงจุดนี้เป็นดอกไม้สวยงามมากๆเลยนะครับถ้าเราถ่ายจากมุมนี้แหงนขึ้นไปนะครับเราจะเห็นแมมมอสพอดีนะครับนี่เราอยู่ยุคไหนเนี่ยเอาละครับมาดูหุ่นฟางแบบใกล้ๆนะนี่คือฟางนะครับเป็นฟางใช่ไหมเนี่ยโอ้ยมันอัดก้อนนะครับแล้วมีการตกแต่งนะครับดูน่ารักเลยโอ้โหคิงคองเขี้ยวแหลมปิ้วนะฮะ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับที่เราสามารถที่จะดูได้นะจากทิวทัศน์ตรงจุดนี้นะครับเราแบบเห็นแล้วแบบมันปลื้มใจมากๆครับขัดใจที่สุดก็ไอ้แบทแมนเขางงเลย จุดต่อไปไฮไลท์ของเขาค้ออีกที่หนึ่งก็คือกังหันนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวกังหันนะครับเราเห็นกังหันเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นลักษณะคือเรียงเป็นตับเลยนะครับแล้วก็น่าจะปั่นไฟอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับส่วนอันนี้คือชิงช้านะครับที่เขาล็อกไว้นะครับ โมมาร์กไม่สามารถเล่นได้นะครับเดินถัดออกมานะครับจะเป็นไร่ GB นะครับเป็นสวนดอกไม้นะครับที่น่าสนใจแล้วก็มีพวกกาแฟกับเครื่องดื่มอยู่ด้านในนะครับค่าเข้าเพียง20 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับตรงจุดนี้นะครับที่ผู้มาเข้ามาในไร่ GB นะครับก็จะมีตัวของชิงช้านะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของตัวเครื่องเล่นนิดๆหน่อยๆเวลาที่เราจะต้อง เล่นแกว่งไปมารับลมนะครับหรือแม้กระทั่งจุดยืนชมวิวนะครับของไร่ GB นี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับที่มีดอกไม้นานาพันธุ์นะครับเพราะงั้นเวลาเราเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องมีการสอบถามทางเข้านิดนึงนะครับว่าโอเคช่วงนี้มีดอกไม้อะไรบ้างนะครับที่บานออกมานะครับเราจะถ่ายรูปแล้วสวยมากๆเลยนะครับตอนนี้ที่มาเข้ามาเนี่ยจังหวะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับคือดอกไม้นะครับยังไม่ออกดอกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ามีโอกาสเดี๋ยวเราก็มาต่อแล้วก็มาอุดหนุนให้กับทางชุมชนนะครับก็คือ ตัวกังหันนะครับ ซึ่งดูแล้วจากกรณีตรงนี้ถ้าเราวางในตำแหน่งดีๆเนี่ยลมเข้ามาพัดปุ๊บจะเห็นว่ามันหมุนตลอดเวลานะครับบ่งบอกว่าที่เขาค้อนี่อากาศดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ หมอกลงตลอดเลยนะครับ นี่แล้วก็กังหันสวยมากๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับ มีโอกาสแล้วอย่าลืมทุกคนแวะกันมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ